ของ
ลงดันนี่กัน
ได้
ขึ้นไปเลย กูโดนหนามแทง กูขึ้นมาแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย
แมงมุม
ฆ่ามันดิ เก็บมันไว้ทำไม
เดี๋ยวช่วยยิงให้ครับ support คอมพี่ลัดเลยลัดเลยพี่ เออพี่ขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาวันนี้
น่า
แล้วก็เนี่ยเห็นไอ้ที่โดดมันอะ
มันจะเป็นที่ ที่โดด
ดึงดึงดึงไปเลยเงี้ยว เงี้ยว
โดด โดด
โด
โดด
โคตรน่ารักแล้วตรงนี้นะ
มัน
นี่โดดไปเลยพี่ เอ้ยอย่าลงน้ำนะพี่ ลัดเลยพี่ลัดเลยพี่ลัดมันเลย
ละได้ที่ไหน รอมันเข้ากับระเบิดกูก่อน น่ะ โดนละ
เฮ้ยมีของอยู่ใต้น้ำยอมเจ็บเพื่อไปเก็บของ
โดน
ไป ไปไป
อย่าอยู่ที่นี่เลย
ไปไป
ไปต่อ
แมวดูซิพี่จะเหมือนไฟเข้มไหมที่เดินแล้วโดนไฟ อุ้ยบอส
อู้หูจะตายเอา
พี่
อย่างนี้มึงฆ่ากูเลย
ฮิวก่อนพี่ฮิว พี่รัดพี่รัดพี่รัดบอสพี่รัดบอสเร็วรัดบอสเร็ว
ไม่ได้ กูเป็นไรเนี่ย ไปลงดันแบบสุดยอดกันเถอะนาย
ตอนเคลียร์นะ
โอ้ กูว่ามันกูเก็บมาเยอะแล้วธนูแบบเนี้ย ไปต่อ
กลับบ้านก่อนขอหาที่ตั้งบ้านแป๊บนึง
ไปหาดันใหม่กันเถอะนะครับ
นี่ไงเจอที่ตั้งบ้านแล้วว้าว
นู้นนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นน่ะไหน
เฮ้ย monster ในบ้านกู
ทางเข้าอยู่ไหนวะ ไหนที่เติมขวด
ข้างข้างข้าง
ขอที่เติมขวดหน่อย ไปลงดันกัน ตอนนี้แหละไปลงดันเลย
เดี๋ยวขอเติมขวดแป๊บนึงขวดละหนึ่ง
เชิญ
ไปลงดันเวลสูงๆมาเลือดก็ไม่ไหวว่ะ
อัญเชิญบ้านกู
แอปแตกมาก
คนอื่นเขาก็อัญเชิญพวกสัตว์เท่ๆอัญเชิญบ้าน
<laughs> เชิญบ้านกู
แบบอัญเชิญบูอายไงอัญเชิญบ้านออกมาตั้งโจมตี
แบบเหมือนนารูโตะอย่างเงี้ยกัดเลือดตัวเองอัญเชิญบ้าน
แล้วก็แม่งนั่งแดกชายนั่นเลย
ไปไปไปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปตรงนู้น
หาดันเทพ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เออใช่พีมานี่
ไปตรงนู้น
มีของให้เว้ยมีของให้เว้ย
ไปตรงนู้นไป frontier
กูขอหยิบของแป๊บหนึ่งสิหรือมึงจะไม่เอา
เอากูจะถ่ายของ
เออ กูโดนไถของ
ขอ
หรือเก็บไว้สกายวะสัตว์
สัตว์เลี้ยงขอสัตว์เลี้ยง
ไม่สัตว์ขี่
ต้องการสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ก็ได้
ขี่อยู่ไหนวะสัตว์ขี่ให้เราใช้อยู่ไอ้สีชมพูอ่ะ
ขออันไหนก็ได้อะ
ขี่เอาปะ
เอามาดีมาดิ
ล้างหาตัวอื่นเก็บ
โอเค เราได้สัตว์เลี้ยงแล้วนะครับป่ะ
เราจะหาไอ้ตัวนี้ให้สกายก่อนเฮ้ยเก็บของ
เลี้ยงโคตรน่ารัก กูบอกให้มานี่ไง frontier เนี่ย
เก็บของก่อนสิพี่กูต้องการฟาร์ม
ต้องการ level up ต้องการ level up Frontier อยู่นี่ไง
เฮ้ยเห็นฟอนเทียแล้ว
เจาะเข้าไปเลยไหม
มีทางเข้าดีๆไม่เข้าแล้วลูกเอ้ย
เจาะเข้าไปอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ทางเข้าดีๆก็มี
สตาร์ครับสตาร์ต่อ เอากำ ลงไปข้างล่างต่อครับวันนี้จะมา ผจญภัยในแดน trove
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้พี่ลัดเลย ลัดคิวลัดคิวลัดคิวโดแรนเจอร์โดแรนเจอร์ปล่อยอันติ
เฮ้ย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 ยิงดิ
อันติ มีลูกด้วย
สตันหมู่
เก็บนี่
ลงไปต่อ
พี่ได้ XP ไหมเวลาเราฆ่า
ได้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 
เพียงเราเก็บหมดเลยแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้กูขอเก็บมันก็ดี
นี่ไง เออไป ยิงกับเท่ๆเฮ้ยเจ้านี่
มันมาเดี๋ยวมันโง่เห็นไหม
ยิงเลย แอะ พีเวลอะไรละ
แป๊บนะ
อือหือ เวล9จะ10
สู้บอสตัวก็10ละ
ยิงดิเอ้ยยิง
เอ้ยตะกี้ใครได้
กู
โอเค
อ้าวกำ
เฮ้ยตัวอะไรข้างหลัง ควางครับเดี๋ยวโดดยิงโดดยิงแบบเท่ๆนี่นี่
ยิง ยิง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  น่ะ
นี่โดดยิงเท่ๆครับ
ลูกน้องลูกน้องมาทำไม ลูกน้องมาทำไม
แอะ
ขึ้นข้างล่างข้างบนข้างล่าง
เฮ้ยพี่เราเจอแมลงอ่ะ
นี่อะไร
โอ้แมลงกัด
เฮ้ยใครหัว ใครหัวรักเข้มเข้าคอหน่อย
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
พี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ขอ
มา
5 นาทีแป๊บนึง
ได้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 มายิงยิงฆ่ามันหมดไอ้ไข่วะเนี่ยมันมา
มาลาดหมดเลยเว้ย
มันเป็นใครมาจากไหนวะ
คิมแม่งเลยควยอะไร
เซเวไกส์ เข้าใจมา
เฮ้ยของฟรี
ยิงถล่มให้หมด
พี่ได้ของสีอะไรสีเหลืองได้ของสีเหลืองบ้างปะ
ไม่รู้อะ
เอาเลยพี่
นั่นแหละ นั่นมัน
มัน
อ๋อ
อู้พี่ก็ระเบิดไปกิน
นี่แบบสุดยอด น่า
อีกหนึ่งเวฟครับ
น่าน่า
ระเบิดอีกรอบ
น่าถอยถอย
ปืม
ถอยระเบิด ถอย ยิง
เอา
ยิงมันดิ
ครับ
ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันดิ
เฮ้ย ว่าเก็บไว้ทำไมเนี่ยฮะ
น่า
ยิงได้อะไรไหมได้ของ
โอ้โหสุดยอดไนท์
ไปต่อ
สุดยอดสุดยอดลงไปต่อลงไปต่อ
แมงมุมแมงมุมบอกเอาระเบิดไปแล้ว
ยุ่มหลังคาปาระเบิดสตัน ไม่โดนอะไรเลย
ตายหมดเลย
สตันกูนี่
ไอ้นี่แม่งลาดหมดเลย
ยอด ค่าไฟ
วางไฟ นี่ไงบอสแล้วบอสตัวสุดท้ายแล้ว มังกรนะมังกรมังกรนะมังกรของคนเก็บได้ไก่วะไก่เก็บเลย
เดี๋ยว
มังกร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 นะบึ้มสิ
ยิงอัดตูดมังกร ยิงมังกรเลยยิงมังกรนั่นแหละ
ทีรัดบอสเลย
ยอดยอด ถ้าจะ
เออมังกร
มีของอะไรน่าเก็บบ้างเนี่ย
ของเก็บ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 
ยังไม่มีอะไรน่าเก็บเท่าไหร่
อ๋อ
ไปต่อเลยแล้วเคลียร์ความเคลียร์แล้ว
หมดแล้ว ขอว่าครับนี่ครับหาบ้านครับบ้านกัน
ไปด้านไหนต่อดี
แยกของแยก
ด้านนี้ต่อเลย
เฮ้ยข้างๆพี่ครับ พี่ข้างหลังข้างหลัง ตายมันเออ
นั่นแหละ
โดดไปจุบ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 
คือจบ
ไปดันนี้ต่อ
นั่นแหละ สูงดีนักทำลายแม่งเลย
อะไรอะไรอะไร monster เหรอ monster เหรออู้ของ drop ด้วย
ไป ต่อ เข้าดีๆไม่เป็นครับต้องเข้าแบบ advance
ตรงนี้มีที่เหยียบกระโดดอยู่เนี่ยโอ้เด้งเด้ง
เข้าแบบ advance เอาแล้วมึงใครวะเนี่ย
เข้าไปไหนต่อวะอ๋อนี่เหรอ
กูไม่ยุ่งกับมึงแล้วนะ มึงใครวะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยแล้วกูมาอยู่ที่ไหนแล้ว
ใคร เป็นใครเป็นใคร
มันมีที่โดดอยู่ทำไมโดดมาตรงนี้ได้อ๋อ
โอ้ โอ้นายอย่าเพิ่งไปกูติดอยู่ตรงไอ้ตัวเนี้ย กูติดอยู่สองตัว
เฮ้ยล่วง
กูต้องรีบไปหาเพื่อนกู เข้าใจไหม น่าหลบได้เป็นไงล่ะ
พี่ระวังระเบิดไปแล้ว
เดี๋ยวรอกูก่อนนะ
มีที่กระโดดดึงๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันก็รอกูก่อนไง
ดึง
มา
ดึง ไปครับ
ต่อมาต่อ โอ้เจอไปไหนต่อวะ
ทางลงทางลงตรงนี้พี่
อ่ะรอชิบหายไม่เคยมา
เอาไป ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่เคยมา
กูจับเข้าไปแล้วกัน
ระเบิด ลงไปแล้วเอ้าไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ทางนี้นี่หว่าสงสัยต้องขึ้นไปว่ะถูกทางแล้วพี่โทษ
ลงอยู่ไหนวะ เอาไอ้สัตว์ ปล่อยมันเข้าไปแล้วกัน กูตกดันเจี้ยนบ่อยมาก
อ๋อนี่ไงทางเข้าอยู่บนนี้เอ้ย ตกใจพี่
เอาละนะหนึ่ง
หนึ่งสองไป
สองสามโดดไปแล้ว
ติดติด
ลงมานี่กูเจออะไรวะเนี่ย
มีน้ำไหม
อีเหี้ยนาย
ขอโทษ
หลบโอ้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 
ไก่มา โอ้ยนี่มันลาวาน้ำแข็งกันแนวเนี่ยบอสไอ้ตันก่อนครับพ่อระเบิดไปแล้ว
ตันก่อนแล้วระเบิด
ปึ้ม
ระเบิดยิงบอสแล้วยิง
ตันไปแล้ว
ยิง ยิงยิง ยิง
ทีรัดไปทีรัดทีรัด
ยิง ยิงเปิดไปยิงต่อยิงต่อ อือหือเป็นดันที่ง่ายดายเช่นนี้ของสีแดงใครๆก็ชอบ
เฮ้ยพี่ เราได้ Aghanim Scepter มาว่ะ
ใช่เหรอ
ดูดิเนี่ยเหมือนปะล่ะ
ขอทิ้งของก่อน
เหมือนปะ
ทิ้งของ เออเหมือน
Aghanim Scepter
เดี๋ยวกูใส่ของสีแดงอะไรแล้วนี่หว่า เวลอะไรวะเวล8 ใส่ ยัดเค
น่าเกลียด
ไม่เป็นไรกดตัว C ได้
อ๋อ
เราก็จะใส่อันนี้ไปแทน
เป็นแล้วนี่ อ๋อ
ไม่ดีกว่าใส่นี้
งอ
ใส่นี้ดีกว่า
ไหน เดิม
ใส่นี้ ดูหน้าเกรงขามกว่าเยอะ ไปต่อ ช่างแม่ง ยาวๆไปยาวไป
ยาวไปยาวไป เดี๋ยวเล่นสักพักไปเล่นล้อดีกว่าเราต้องไปมัน6 โมงน่ะ
เหมือนกัน ไป
สักสองดาวแล้วไปเล่นล้อไหมพี่เห็นบอสไหมน่ะบนนั้นน่ะบนชั้นสูงสุด
เห็น เสร็จทั้งสองด้านไปเล่นแล้ว
นั่นน่ะไม่ต้องอะไรละเจาะเข้าไปเลย เจาะก็ไม่เงยเจาะได้ด้วย
ไม่ต้องอะ
ลงมาแล้ว
มานี่ก่อนดิมานี่ก่อน
โอ้โอ้โอ้เรายังไม่ตีบอสนะพี่
ไหนวะ
warp เข้ามา warp เข้ามา warp มาหาเราก็ได้
วามาหานายโอเคได้ วาไปหา อย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง ขอไม่ส่วนร่วมด้วย
บอสเอาบอสหายไปไหนเนี่ย
ยิงฆ่ามันให้หมดก่อน
เอาบอสอยู่นี่บอสอยู่นี่บอสอยู่ข้างล่างยิง ยิงเฮ้ยอะไรทำอะไรเพื่อน
อ๋อบอสอยู่ข้างล่าง
นี่บอสบอสเหรอบอสเหรอ
บอสเหรอบอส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 
บอส บอสเหรอยิงอัดยิงอัดบอส
บอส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 
ไม่เห็นเลือดบอสเลยอ่ะไป
เสร็จไปแล้วดันหนึ่งมา เอา
ง่ายเนอะ
แล้วกูมาอยู่นี่ได้
พี่ไม่ตีกล่องเรา
กูเหมือนบั๊กตกออกมา ของอะไรวะ
อุ้ยของสีแดงสองอัน
เกะกะของกูสีส้มต้มสองอัน ไปต่อ จุดแถวนี้จะดันเจียนเยอะ
เออเฮ้ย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 เกือบร่วง
นี่ไงตรงนี้
ฮัลโหล
ดันเยอะจังวะ
เล่นอะไรอยู่อะ
โทบ
โถ เดี๋ยวเล่นสักพักก็จะไปเล่นลอสอ่ะพาเกมเล่นลอสด้วยกันเปล่า
ให้เราให้เราเล่น
มาดิมาดิ
Trove ด้วยหรือว่าให้เราไปเล่น อ่า
มา
แล้วแต่พาเข้มอ่ะ
มาเดี๋ยวดันนี้จบก็ไปเล่นดอนเอ้ยไปเล่นลอส
ไปเล่นลอสรอกับสกายก่อนก็ได้
เออ
กูนี่
ตอนนี้โจทย์เราไปเล่นลอสกันนะพี่
ได้
อยากใช้ตัวสัตว์ขี่เลยมันเกะกะลูกตา
มา
แต่ก็ช้าว่ะใช้สัตว์ขี่เหอะ
เอากูออกดันเฉยเลย
อ้าว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่มีประตู
เห็นไหม
พี่อี
หืม
ไถ่ของไหนยัง
ถ่ายแล้ว ได้สัตว์ขี่มา
แมวอะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แมวเป็นแรคคูนสีชมพู
อุ้ยบอส
อะไรคุณสีชมพู พี่ดิ
อุ้ย
เล็ก
โอ้โห นานๆ
ทำไมต้องใช้คำว่าไถของกูด้วยวะ
<laughs> ถ่ายของไหน
ก็นั้นเราบอกพี่ว่าพี่เราไปเล่น trove กับไนท์ดิเราไปถ่ายของไง
<laughs> เป็นความคิดที่ดีเข้ม
เราถ่ายมาแล้ว
โอเค น้ำมายืนข้างนอกที
ไอ้พวกนี้ โอเคครับหาที่หาบ้านก่อนแล้วค่อยไปเล่นลอสกับสกาย
ไปหาบ้าน
บ้านอยู่ไหน
ไม่ต้องหาบ้านหรอกตรงนี้ก็ได้
จะพนมมาเองเออ warp กลับบ้านก็ได้ warp เลยไหม
ไม่ต้องวาร์ป